สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปกินข้าวที่อร่อยที่สุดในปัตตภีนี้นะคะ นั่นก็คือร้านข้าวถังหลังมา
มันจะมีเมนูเด็ดอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปลองเลือกกันเลยค่ะทุกคน
ใช่แล้วค่ะทุกคนจะบอกว่าอร่อยมากเดี๋ยวเราไปรอชมกันนะคะ
จริง
ใช
มีเม่นูโปรดเกลลี่ด้วยนะคะ
เอ้ย ไป นี่นะคะ ทุกคนใกล้จะถึงร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวขวากันนะคะ ทุกคน นี่ถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะทุกคนมีคนมารอเราด้วย เทเดน
มาช้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรามัวเปิดคลิปอยู่เราก็เลยช้านิดนึงนะคะ ทุกคน
อ๋อว่าทำไมช้า
เราไปตีลังกามาเมื่อกี้
<laughs>
แล้วก็จะมีร้านน้ำด้วยนะทุกคน อันนี้น้ำน่าทานมากแล้วก็อร่อยมากด้วยนะคะ ราคาถูกมาก
ใช่ครับ ใช่ครับอร่อยนะครับ
ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้าวกันก่อนไปทุกคนถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็ร้านข้าวนะ มันจะเป็นแบบนี้เลยทุกคน โอ้โห มีไข่ข้น มีอะไรแบบนี้ด้วย
นี่อันนี้ไข่ดาวทอด
พี่ใหม่สั่งเมนูประจำคืออะไรนะคะ
ข้าวไข่
ข้าวไข่ข้น
อัดชี
อยากกินนี้
น่าทานมากทุกคนพี่แม่ไหน
ไก่กรอบเทริยากิ
ข้าวไก่กรอบเทริยากินะคะ โอ้โห มีไก่ทอดจิ้มแจ่วด้วย ไก่กรอบจิ้มแจ่ว มีไข่ข้นแฮมด้วยไส้กรอก โอ้น่ากินมากเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า
โอ้ยดูนี่น่ากินมากเลย
ทีมงานของเราจะกินอะไรบ้างนะคะพี่ใหม่สดก่อนคนแรกเลยนะคะ
นี่ครับตอนนี้ผมได้แล้วไปข้าวไก่เทริยากิ
โอ้ข้าวไก่กรอบเทริยากิน่าทานมากเลยนะคะ ทุกคนเมนูนี้อร่อยมาก พี่ไม้เคยมากินแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค อันนี้ของแม่เขตนะคะ ข้าวไข่ข้นมีแฮม แล้วก็
ไม่จะกินไก่เหรอ
มีไส้กรอกด้วยทุกคนอร่อยนุ่มมากๆเลย พี่เกลลี่สั่งอะไรนะคะ
สั่งผัดกะเพราค่ะมาแล้ว
โอ้ยผัดกะเพรามาแล้ว น่าทานมาก นี่ผัดกะเพราพี่เกลลี่นะคะ
ร้านของแม่
แล้วก็อันนี้ของใคร โอ้ ของแม่หนึ่งนะคะ เป็นข้าวไข่ข้นเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมี
ปูอัดชี
ชีสปูอัดด้วย โอ้โห คนอะไรชอบชีส ค่ะ
อาปากก่อน
ว้าว
นี่อะไรอ่ะ
ของพี่ใหม่
โอ้ยราชีสด้วย
กินได้ไหม
กินหอมอ่ะ นะ
นี่นะคะทุกคนเกลลี่อร่อยไหมคะ
ไม่อาย
เกือบหมดแล้ว
อร่อย
นี่ทุกคนกินหมดแล้วนะคะฟาดี้กินหมดยัง
หมดแล้ว
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
อร่อย อันนี้ไม่ใช่ธันวานะทุกคนนี่เป็นน้องฟาดี้นะคะ
จำกันได้หรือเปล่า
จำก็ได้หรือเปล่าโอเค เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์กัน ให้ทายว่า
จำไม่ได้รูป
เท่าไหร่ ให้ทายว่าหมดนี้เท่าไหร่
หมดนี้ประมาณ
พี่ใหม่ตอบก่อน
ไม่ถึง300เอ้ย
ตอบเลขมาเลยค่ะ
แล้วกันนะ
ถ้าใครแพ้เต้น ชื่อเพลงอะไรนะ
อันนี้ด้วย
ชื่อเพลงอะไรนะ
มันจะมีสิครับ
คนจนมีสิทธิ์
ถ้าใครแพ้เต้น คนจะมีสิทธิ์ไหมคะ
ใกล้เคียงได้ไหม
ใกล้เคียงได้
320
320มาเกล
250
250
ว่าทำแบบนี้
250
มันเหมือนกัน
ใช่เหรอ
งั้นก็260นะ อ่ะ260ไม่หนึ่งค่ะ
375
375โอเคโอ้โหมี75ด้วยคิดตังค์ด้วยค่ะน้ำโค้ก2ค่ะ รอดูนะคะว่าจะเท่าไหร่เท่าไหร่
ใกล้เคียง
เท่าไหร่คะ ค่ะรวมหมดเลยค่ะหนึ่งโต๊ะ มาแล้วนะคะตอนนี้เป็นราคา299ใครใกล้เคียงที่สุดพี่ไมค์ใกล้เคียงสุดนะคะ320ค่ะ